เอา มื้อนี้กะขออนุโมทนา ก่อนสิให้พรบาลีกะเว้าให้ฟังชี้แจงนำ โยมแม่ไหมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำถวายไว้ในศาสนาวัดวาอาราม ก็จำนวนเงิน 18,000 ที่เอามาถวายอาตมา ของวัสดุก็รู้สึกว่ามันขึ้น ก็เฮ็ดห้องน้ำก็สิใหญ่พอสมควร เบิดไปประมาณ 15,000 กว่าบาท เหลือจากนั้นก็มีแม่ออกมาร่วมบุญนำ ผู้ใดนะ แม่ใหญ่ แม่ตาย 500 บ่ยาย
แม่น
เออ ยายจักบาท 500 แม่อ้อย 500 แม่ใหญ่ไผบ่ 200 ผู้ใดแน่อีกเนาะ เออ แม่โล 200 บ่ เออ มารวมกันนั่นได้ รวมแล้วเป็น 2,000 แต่ก็มีทิศตำรวจนั่นโอนมาอีก 1,000 รวมแล้วเป็น 3,000 พี่น้องอนุโมทนานำ ก็สรุปแล้วว่าพี่น้องมาร่วมอนุโมทนานำก็สิเหลือเงินอยู่ประมาณ 4,400 กว่าบาท 4,400 กว่าบาท อาตมาก็เลยเอาถวายให้แม่ใหญ่ถวายครูบาอาจารย์ ก็ถวายองค์ละ 1,000 สามซอง เหลือ 3,000 ก็เฮ็ดเป็นเจ้าภาพเฮ็ดอาหาร แม่อีวีเบิดจักบาท แม่อีวีเฮ็ดอาหารจักบาทน่ะ
ซื้อแล้วนี่ 1,200 จ้ะ
เออ ก็สิ
บ่ได้รวม
เออ เอารวมเท่าใดก็เอารวมตามนั่นล่ะ ก็สิเป็นอันว่าเบิดพอดี เพิ่งเฮ็ดอาหารการถวายครูบาอาจารย์ เป็นเพณี ก็สิเบิดพอดีกับการถวาย เพราะว่าถวายครูบาอาจารย์ ถวายแม่ชี ถวายอาหาร การเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ถือว่าเฮาสำคัญเนาะ ทั้งพระบ่มี ก็ถือว่าแม่ใหญ่เป็นต้นเป็นเจ้าภาพ ถือว่าทำประโยชน์เพื่อวัด บ่แม่นว่าเฉพาะองค์ใดองค์หนึ่ง เพราะว่านี่หมายถึงว่า พระภิกษุที่มาก็ดี ยังบ่ทันมาก็ดี มาแล้วก็สิได้ใช้ห้องน้ำแม่ใหญ่ต่อไป ที่ผ่านมาก็ห้องน้ำมันทรุดโทรมแฮง พักหลังมานี่อาตมาเห็นครูบามาบวชนำ ส่วนมากก็พากันย่างมาเข้าห้องน้ำทางเมรุ ก็เห็นความลำบากเขา ก็คิดว่าสิเฮ็ดอยู่แต่ก่อนพรรษา แต่มันก็บ่มีโอกาสพอสิได้เฮ็ด ยากไปหั้นไปนี่ คือปีกายก็ยากไปซอยงานทางกุฉินารายณ์ ก็เลยบ่พอสิได้เฮ็ด พอดีแม่ใหญ่มีเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพให้ ก็ถือว่าเป็นบุญของครูบาสิได้ใช้ แล้วก็เป็นอนุสรณ์ไว้วัด แม่ใหญ่ไหมทำให้อุทิศให้พ่อใหญ่นวย สิงห์แจ่ม ชื่อติดไว้ให้เรียบร้อย ไปเบิ่งแล้ว อ่านเบิ่งแล้วบ่ล่ะ ชื่อก็ติดไว้ เป็นอนุสรณ์ ส่วนลูกหลานทั้งปวงพี่น้องก็ถือว่าเป็นบริวาร เฮ็ดห้องน้ำนี่มีอานิสงส์จั่งใด พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงแม้แต่เพิ่นเองก็เฮ็ด เว้าสู่ฟัง เพื่อให้เฮาเข้าใจว่าเฮ็ดเพื่อจั่งใดล่ะ มีอานิสงส์ไปทางหน้าจั่งใด คนเฮานี่ ความทุกข์เนาะ ห้องน้ำเอิ้นว่าสุขา เขาเขียนไว้สุขา เข้าใจคำว่าสุขาอยู่บ่ สุขาคือหมายถึงที่ปลดทุกข์ ถ้าผู้ใดปวดท้องจั่งใดก็บ่มีความสุข กินข้าวอิ่มแล้วปวดท้อง แต่งตัวงามคันปวดท้องก็หน้าบูดโลดเด้ ทรมานลำบาก คันปวดท้องสิเข้าห้องน้ำบ่มีหม่องเข้านี่ทุกข์ที่สุด ไปวัดนี่จึงวัดหลายๆ วัดนี่ ส่วนมากไปวัดหลายๆ วัดนี่ ลงปั๊บนี่ไปเข้าห้องน้ำ กลับมาแม่ออกสิเว้าหลายๆ คนว่าห้องน้ำสะอาดบ่สะอาด ห้องน้ำดีบ่ดี เขาสิเว้ากัน ห้องน้ำนี่สำคัญ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ห้องน้ำนี่อานิสงส์ ผู้ปรารถนาสิ่งใดสิสมปรารถนา สร้างห้องน้ำเหมือนกับสร้างวิหารทาน อานิสงส์ส่ำกันกับสร้างโบสถ์ เขาว่าอานิสงส์สร้างโบสถ์มีหลาย มีสร้างวิหารทาน กุฏิศาลามีหลาย ห้องน้ำก็อานิสงส์ส่ำนั้น เพราะว่าห้องน้ำนี่สำคัญแฮงที่สุด ผู้ใดไปมาพระสงฆ์เจ้าผู้น้อยผู้ใหญ่ เจ้าฟ้าราชากษัตริย์ถิ่มบ่ได้ห้องน้ำ ในครั้งพุทธกาล เว้าพระพุทธเจ้าพุทธพจน์จักหน่อย ครั้งพุทธกาล มีมาณพคนหนึ่งเป็นช่างทอง ช่างตีทอง ทำมาค้าขายทองรวย รวยแล้วก็เลยมีความคิดว่า เฮามีทรัพย์สินเงินทองมากมาย อายุก็แก่มา ทรัพย์สินเหล่านี้สิอยู่แค่ในโลก บ่ส่งเฮาไปฮอดภพหน้า คันหากว่าเฮาตายไปแล้วนี่ เงินหาไว้หลายๆ นี่ก็บ่ตามเฮาไป ถิ่มไว้ให้ลูกหลานใช้ เพิ่นจึงใช้คำว่า มีแต่ลูกหลานสิได้ใช้ ทรัพย์สินนี่บ่ได้ตามเฮาไป อีกอย่าง คันแม้หากว่าเฮามีอายุอยู่ เฮาสิได้ใช้ ซ้ำฮอดมื้อตาย ตายไปแล้วก็ถิ่มไว้ในโลก บ่ได้ตามเฮาไป ฉะนั้นเงินหลายๆ นี่บ่เป็นประโยชน์ ถ้าไว้ซื่อ เฮาควรฝังไว้ในศาสนา ความคิดของบัณฑิต พระพุทธเจ้าว่า บาดนี้เพิ่นก็เลยสิไปสู่วัดวาอาราม ไปเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง คนฉลาด คือเคยบอกแม่ใหญ่ว่า ถ้าสิเฮ็ดบุญหาพี่น้อง ให้พิจารณาแหน่เด้อ เฮ็ดอนุสรณ์ จั่งว่าเว้าสู่แม่ใหญ่ฟังนี่คือว่า นี่ล่ะเฮ็ดอนุสรณ์ไว้ให้เจ้าของ และให้พ่อใหญ่พร้อม ใช้จักเท่าใดปี จักยามใดบ่จัก เบิดเส้นแม่ใหญ่ก็บ่ทันได้ทุบถิ่ม หลังจากนั้นก็เลยคิดแต่จั่งซี้ เฮ็ดอันใดสิเป็นประโยชน์ ศาลาวิหารกุฏิเขาเฮ็ดเบิด แต่ห้องน้ำมันเขินขาด เพิ่นก็เลยว่า เฮาควรทำสุขา ทุกคนมา แม้แต่พระสงฆ์เจ้า แม้แต่พุทธองค์ พระเจ้าราชากษัตริย์ก็เข้าห้องน้ำ ก็เลยได้สร้างห้องน้ำ เมื่อสร้างห้องน้ำแล้วปั๊บ ก็นิมนต์พระสงฆ์ มีพระสารีบุตรเป็นประธานในวัด ในสาวัตถีนั่น ถวายทาน ถวายแล้วก็ปรารถนาว่า ข้าพระพุทธเจ้า ถวายเวชกุฎีหรือสุขาหรือห้องน้ำนี่ ตราบใดผู้ข้ายังท่องเที่ยวในวัฏสงสารบ่ทันถึงนิพพาน ขอผู้ข้าอย่าได้เป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าทุกข์ อย่าทรมาน อย่าลำบาก โรคภัยอย่าเบียดเบียน ให้มีความสุข เหมือนกับปลดทุกข์แก่คนอื่น คำปลดทุกข์ คันปวดท้องมันทุกข์ คันได้เข้าห้องน้ำแล้วก็สบาย ทุกข์ จำเฮาแล้วลางเทื่อนั่น ที่อาตมาซ่อมแซมหม่องที่มาอยู่ใหม่ๆ น่ะ เอาชักโครกไปตั้งซ่อมแซมใส่น่ะ บ่พอคราวขี่รถมาแล่นปื๊ดเข้ามา ต้นรถแล่นปึงปังเข้า เข้าเรื่อยเด้ ห้องน้ำขี้ฮ้ายๆ น่ะ เพราะว่ามันทุกข์เนาะ บ่แม่นบ้านเฮาเด้ เว้านี่ เขาขี่รถเขามาหาค้ามาขาย แต่ว่าห้องน้ำสำคัญ ทั้งพี้เขาบ่ค่อยเข้ามา เป็นหยัง มันอยู่หลังเมรุ มันไกล ผู้เคยแล่นปื๊ดเข้ามา ห้องน้ำขี้ลายๆ นั่นล่ะ แต่ละมื้อใช้คนมาใช้อยู่ตลอด ตามสังเกตนะ บาดนี้อันนี้คือกัน เพิ่นก็ปรารถนาว่า ขอความทุกข์อย่ามีแก่ผู้ข้า เหมือนผู้ข้าได้ปลดเปลื้องความทุกข์แก่คนอื่น หลังจากนั้นก็ทำบุญบ่เคยขาด ต่อมาก็ลาโลกนี้ตายไปแล้วก็เกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีบริวารนางพันนางอัปสร แล้วก็วิมานทองคำ เพราะอานิสงส์ตรงนี้ เป็นผู้มีความสุขในโลกสวรรค์ หลังจากนั้นภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันหลังจากที่คนนั้นตาย ว่าเพิ่นนี่ตายไปแล้ว เพิ่นได้สร้างห้องน้ำให้ครูบาอาจารย์ใช้ สิเป็นจั่งใดนอ คุยสนทนา พระพุทธเจ้าก็เลยเดินทางมา เห็นก็เลยถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอพากันสนทนากันเรื่องอันใด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยว่า ผู้ข้าสนทนากันเรื่องที่มานพนายช่างทอง ถวาย สร้างห้องน้ำถวายแก่ภิกษุ เขาปรารถนาเช่นนั้น เช่นนั้น จะเป็นเช่นใด พระพุทธเจ้าว่า ดูก่อนภิกษุ นายช่างทองความปรารถนาเขาสำเร็จ บัดนี้เขาบันเทิงในโลกสวรรค์ เขามีบริวาร ปรารถนาสิ่งนั้น สิ่งที่เขาปรารถนาสำเร็จ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เฮาตถาคตก็เคยเฮ็ดมา ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนาม องค์ก่อนๆ มีนามว่าตัณหังกร สมัยนั้นเฮาเกิดขึ้นมา เฮาได้สร้างห้องน้ำถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภิกษุ แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่า ตราบใดผู้ข้ายังเวียนว่ายตายเกิด ความปรารถนาของผู้ข้าหวังจะขนสัตว์ออกจากทุกข์ จึงปรารถนายิ่งใหญ่ว่า ถวายห้องน้ำในคราวครั้งนี้ ขอปรารถนา ขอให้ข้าพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เพื่อจะขนสัตว์ข้ามจากโอฆะ คือความทุกข์ที่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นก็อนุโมทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เฮาได้ถวายทานห้องน้ำแล้ว เฮาก็เกิดในสวรรค์เทวโลกท่องเที่ยวอยู่นาน จนล่วงเลยมาถึงปัจจุบัน เฮาได้มาเกิดและมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคืออานิสงส์เฮาเคยได้เฮ็ดไว้แล้ว และมานพนั้นก็เฮ็ดไว้เช่นนั้น นี่คืออานิสงส์ของการถวายห้องน้ำ ความปรารถนา ห้องน้ำนี่ปลดเปลื้องความทุกข์ บ่มีผู้ใดอยากทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้น การเฮ็ดแล้วก็ฮู้จักปรารถนานำ อันนี้ก็ปรารถนานำแน่ได้ก็จั่งดี บ่ปรารถนาก็บ่เป็นหยัง ได้บุญอยู่บ่ ได้บุญนั่น แต่ว่ามันคนละอย่างกันอีก คำว่าปรารถนาคือเฮามีเป้าหมาย ฉะนั้นก็อนุโมทนานำแม่ใหญ่ไหมพร้อมญาติธรรม เอิ้นว่าญาติธรรมทั้งเบิด ได้ร่วมอนุโมทนานำปัจจัยมาให้ครูบาอาจารย์ ได้เฮ็ดให้ และเป็นรูปธรรมขึ้นมา เพื่อจะให้ครูบาอาจารย์มาในทิศทั้งสี่ได้ใช้สอย ได้เป็นที่ปลดความทุกข์ และขอความปรารถนาที่ญาติโยมผู้เสียสละปัจจัยได้เฮ็ดได้ทำ จงสำเร็จดังเจตนาหมาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ